เพื่อนช่างรู้ไหมครับว่าไอ้ C ที่มันอยู่ในพัดลมเนี่ยที่เราเรียกกันว่า C start เนี่ย มันทำงานยังไง แล้วมันสตาร์ทได้ยังไงนะครับ ซึ่งเอาเรื่องแรกก่อนฮะเรื่องว่า C start ความจริงแล้วจะว่ามันเป็น C start อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตลอดเวลาทั้งเวลาที่สตาร์ท แล้วก็เวลาที่ พัดลมทำงานด้วยนะฮะซึ่งมันไม่เคยจากไปไหนเลยนะฮะเจ้า C ตัวนี้มันจะติดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็น C start สตาร์ทเสร็จมันก็ควรจะเลิกงานได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ C ตัวเนี้ยมันไม่ได้เลิกงาน มันก็ยังคงทำงานอยู่อย่างนั้น จนกว่าเราจะปิด พัดลมนะฮะ ถ้าเราอยากเห็น C start ตัวจริงเราต้องไปดูในมอเตอร์ split phase ฮะ มันมี สวิตช์ตัดอยู่นะครับ เวลาที่มอเตอร์มันสตาร์ทไปได้นะที่ความเร็ว 75%ของแรงบิดมันก็จะตัดตัวสวิตช์ออกนะฮะก็ทำให้ C เนี่ยมันจากออกอันนั้นคือC start ตัวจริงนะฮะส่วน C ที่อยู่ในพัดลมเนี่ยมันเป็นทั้ง run ทั้งสตาร์ทคราวนี้ว่ามันทำงานยังไง อยากรู้กันหรือเปล่านะครับ เห็นเราเปลี่ยนกันมานานนมเนแล้วเนี่ยตอนนี้ผมจะมาอธิบายแบบง่ายๆ สไตล์ช่างโห้ให้ฟังกันนะครับว่าเจ้า C ตัวเนี้ย มันทำหน้าที่ยังไงในพัดลมกันแน่ครับ ตามผมมาครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันก่อนนะครับ ไม่มี C เราจ่ายไฟเข้ามามันจะวิ่งมาพร้อมกันทั้งสองขด ผ่านมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้เราก็ใส่ C ลงไปนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้ามาเราจะเห็นว่าไฟที่วิ่งผ่านขด R และขด S นั้น มันจะผ่านกันคนละเวลา เจ้าขดสตาร์ทนั้นมันมีตัว capacitor ขวางอยู่ มันจะเกิดการเก็บประจุและคายประจุทำให้เวลาของการเดินทางมันเหลื่อมล้ำกัน หรือไฟฟ้าเรียกว่ามุมทางไฟฟ้าที่ต่างกันประมาณ 90 องศา องศาของไฟจะมีหน้าตาดังนี้ครับ ไฟที่วิ่งผ่านขด run และขดสตาร์ทจะอยู่ในมุมเดียวกันพอดีเป๊ะ และเมื่อเราติดตั้ง C เข้าไป จะทำให้ไฟวิ่งผ่านขด run ไปก่อน และขด C ก็จะมีความล่าช้าเนื่องจากมีตัว cap มาขวางอยู่ ทำให้องศาทางไฟห่างกันประมาณ 90 องศา เรามาอธิบายกันอีกหนึ่งแบบนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีถังกลมๆสักใบหนึ่งนะฮะตั้งอยู่บนฐานหมุนนะครับ และเราให้เจ้า R กับเจ้า S นะฮะยืนอยู่รอบๆถัง โดยยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะฮะมุมเดียวกันนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดว่ามีแรงดันส่งเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นเจ้า R กับเจ้า S ผลักถัง ในตำแหน่งเดียวกัน แรงบิดจะส่งถังหมุนมาได้เพียงแค่ครึ่งทาง แล้วถ้าเราจับเจ้า S ให้ยืนแยกห่างไปสักครึ่งทางล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อแรงบิดจากเจ้า R สิ้นสุดลงนะฮะแรงบิดจากเจ้า S ก็จะส่งต่อ เมื่อแรงส่งจากเจ้า R สิ้นสุด เจ้า S ก็จะเข้ามารับลูกพอดี และจากคำถามที่ว่าทำไมเราใช้มือหมุนมันถึงหมุนได้ทั้งซ้ายและขวา นั่นก็เกิดจากแรงเฉื่อยที่เกิดจากการหมุนของโรเตอร์ และถึงแม้มันจะหมุนได้แต่ความเร็วมันก็ไม่ได้มากเท่ากับเรามีขดสตาร์ทและ C เข้าไปช่วย ครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราก็จะลองเอาเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ ไปลองไล่ในวงจรมอเตอร์พัดลมกันดูว่าเจ้าขด choke ขดสตาร์ทแล้วก็ขด run เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เจ้า C เนี่ยมันเข้ามานะครับทำให้องศาของไฟเนี่ยเปลี่ยนไปตรงไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็มาติดตามกันนะครับ กับช่างโห้ซ่อมง่ายๆ ไม่มีกัก